สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพาทุกคนไปเที่ยวพิษณุโลก จะมีที่ไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ศาลาขาวคาเฟ่ คาเฟ่สีขาวสไตล์มินิมอล ตัดกับพื้นหญ้าสีเขียว ให้ความรู้สึกสบายตาสบายใจ ด้านบนของร้านมีพื้นที่กว้างขวางสำหรับถ่ายรูปหรือจะไปนั่งอ่านหนังสือกับเพื่อนๆก็ได้นะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็นเคาน์เตอร์สำหรับสั่งอาหารและเครื่องดื่ม ส่วนบริเวณนี้เป็นสถานที่ถ่ายรูปยอดฮิต ใครมาแล้วไม่ถ่ายถือว่ามาไม่ถึงนะคะ ทางร้านมีทั้งอาหารคาว เครื่องดื่ม และขนมหวานหลากหลายเมนูเลยค่ะ ลานท่าข้าว มาร์เก็ต สถานที่แห่งใหม่ เหมาะสำหรับไปเดินเล่นชิลๆในตอนเย็น มีอาหารให้เลือกมากมายเลยค่ะ อีกทั้งยังมีลานกิจกรรมสำหรับเล่นสเก็ตบอร์ดอีกด้วยนะคะ บริเวณรอบๆมีพื้นที่กว้างขวางสำหรับนั่งเล่น นั่งฟังดนตรีสด บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ